คนโพสต์บอกว่าเคยได้ยินมาว่ากางเกงช้างกำลังฮิตแต่ผมไม่คิดเลยว่ามันจะฮิตขนาดนี้ กางเกงช้างตอนนี้กำลังขึ้นชื่อว่าเป็นสินค้ายอดฮิตยอดนิยมถ้ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วต้องซื้อกลับไปใส่ที่ญี่ปุ่น พูดถึงที่ญี่ปุ่นท่านผู้ชมครับ ผู้ใช้ Twitter คนหนึ่งชื่อ สุกิยากินะฮะเป็นชาวญี่ปุ่นแต่เขาทำงานอยู่ที่ประเทศไทย นะเขาโพสต์ภาพกลุ่มนักท่องเที่ยว7คน เดินอยู่ในซอยแถวสุขุมวิทนะฮะสิ่งที่ทำให้เจ้าของโพสต์ ยกกล้องขึ้นมาถ่ายภาพนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้นะครับแล้วก็เอามาโพสต์เพราะว่า ไปดูการแต่งกายของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้กันครับ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวจะมีคำตอบว่าทำไมเขาถึงถ่ายภาพของนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้แล้วเอามาโพสต์นะครับ
อืม ไหนฮะเขาใส่กางเกงใช่ไหม
นี
อ๋อ
่ ชาวญี่ปุ่นคนนี้อยู่ในไทยแล้วก็เดินอยู่ในซอยสุขุมวิทแล้วเห็นนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เดินอยู่เลยถ่ายภาพท่านผู้ชมสังเกตอะไรไหม
อืม
7 คน
เหมือนกันหมดเลย
7 คนนี้ใส่กางเกงช้างหมด
กางเกงช้างใช่ไหม
<laughs> กางเกงช้าง
เออ
กำลังฮิตนะ
ครับ
กำลังฮิต คนโพสต์บอกว่าเคยได้ยินมาว่ากางเกงช้างกำลังฮิตแต่ผมไม่คิดเลยว่ามันจะฮิตขนาดนี้ <laughs> โอ้โหโพสต์นี้ปรากฏว่าคนไทยก็ชอบคนญี่ปุ่นก็เข้าไปดูเยอะนะฮะ ชาวญี่ปุ่นก็มาแสดงความเห็น ในเชิงที่ว่าเห็นด้วยว่ากางเกงช้างตอนนี้กำลังขึ้นชื่อว่าเป็นสินค้ายอดฮิตยอดนิยมถ้ามาเที่ยวเมืองไทยแล้วต้องซื้อกลับไปใส่ที่ญี่ปุ่น นี่นะฮะบางคนเนี่ยนะฮะ แนะนำด้วยซ้ำว่าถ้าคุณมาเมืองไทยเนี่ย คุณจะไปซื้อหาซื้อกางเกงช้างได้ที่ไหน
อืม
เนี่ยนะฮะ อย่างเช่นตรงเอ็มควอเทียก็มีขาย1ตัว150 2ตัว250 3ตัว300 บาท ผมอยู่ที่พัทยาที่นี่คนไทยก็ใส่กางเกงช้างกันเยอะ มันดีและเท่จริงๆมียางยืดด้วย นี่นะฮะแน่นอนว่าผมซื้อกลับมาใส่ที่ญี่ปุ่น โอ้โห นี่นะอันนี้คนญี่ปุ่น โพสต์แล้วมีคนญี่ปุ่นไปแสดงความเห็น
อืม
คนไทยก็เข้าไปเช่นกันนะครับบอกว่าโอ้มันใส่สบายนะฮะก็แนะนำว่า ให้เลือกที่เขาตัดเย็บดีๆหน่อยเพราะบางทีเขาตัดเย็บไม่ค่อยดีเป้ามันก็จะขาดง่าย
อ่า
นี่ก็เป็นคำแนะนำ นี่ท่านผู้ชมจะสังเกตนะ2-3 วันมานี้หรือตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นของคนจีน ก็จะซื้อชุดนักเรียนไปใส่
ครับ
ถ่ายรูปนะฮะถ่ายรูปในไทยบ้างซื้อกลับไปใส่ที่จีนแล้วถ่ายรูปบ้าง
เออ
แต่อันนี้นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ของญี่ปุ่น
เออ
ใส่กางเกงช้าง
เออ
แต่ดูแล้วท่าทางก็จะใส่สบายนะ
ใส่สบายมีออฟฟิศเราก็มีน้องใส่เหมือนกันนะน้องกราฟิกอ่ะ
เลอ
น้องผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ
เลอ
ผมเห็นใส่แล้วมันจะเป็นสีอย่างนี้นะสีดำเลยขาวดำอ่ะ ใช่ไหมเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ
ไปซื้อใส่บ้างดีกว่า แถวนี้มีขายไหมเนี่ย
เดินไปถามให้น้องชื่ออะไรนะ ผมเห็นยืนโทรศัพท์อยู่หน้าสถานีเราก็ยังเห็นเอ๊ะ มันดูบางสบาย
มันดูเบาสบายดี
นะ นี่
เกงช้าง
อย่างเงี้ยใส่แล้วก็เข้าวัดได้เลยนะ
มันดูสุภาพนะมาดู
เข้าวัดอรุณได้เลยอ่ะ
ใช่ใช่สมมุตินักท่องเที่ยวใส่ขาสั้นมาแล้วมันไม่สุภาพเนี่ยสวมเกงช้างไปก็เข้าได้
ใช่
ดูเดี๋ยวเจ็ดคนกางเกงช้างหมดเลยนะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store